สวัสดีครับเพื่อนๆ topic ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือการ rig character ใน After Effects Let's begin. การ rig character ก็ถือเป็นปัจจัยหลักสำคัญอย่างยิ่งในการทำแอนิเมชัน เพราะว่าถ้าเรา rig character ถูก ตัวละครของเราก็ขยับแบบถูกต้อง แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรา rig แบบถูกต้อง ก็ต้องอาศัยความรู้ทางด้าน Anatomy เป็นหลัก ซึ่งถ้าหากเราใช้เวลาศึกษา Anatomy ทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ เราก็คงตายก่อนพอดี แต่ในวันนี้ผมจะยกตัวอย่างการ rig แบบหนึ่ง ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีในโปรแกรม After Effects นั่นก็คือการ rig แบบ Parent แต่อะไรคือการ rig แบบ Parent ล่ะครับ ถ้าเกิดเราเอาคำว่า parent ไปแปลใน Google นะครับ มันก็จะแปลว่าผู้ปกครอง ผู้ปกครองยังไงครับ คืออย่างนี้ครับ ฝรั่งเนี่ยมีแนวคิดที่ว่าเวลาผู้ปกครองจะไปไหนนะครับ ก็จะมีเด็กๆตามเสมอ เหมือนกับเวลาที่ครอบครัวของเราไปเที่ยวที่ไหน เราก็มักที่จะติดไปด้วย เขาก็เลยเรียกการใช้เทคนิคนี้ว่า parent การ rig ตัวละครแบบ parent ใน After Effects มันก็โคตรจะง่ายเลยครับ เพื่อนๆลองดูในตัวอย่างนี้นะครับ ทางด้านซ้ายผมจะมีหัว ที่ผมเขียนว่า parent ก็เพราะว่ามันเป็น main หลัก object หลัก ก็เปรียบเสมือนผู้ปกครอง ส่วนทางด้านขวาเป็นดวงตา เป็น object รอง ก็คือ children วิธีการที่ทำให้ children ติดตาม parent นะครับ เข้าไปที่ layer children แล้วกดที่รูปเชือก ลากไปที่ layer parent แค่นี้มันก็ติดตามกันแล้วครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการใช้เทคนิคนี้ ก็คือการวาง anchor point ที่ถูกต้อง เพื่อที่ว่าเวลาเรา animate ตัวละครของเรานะครับ มันจะได้ไม่เพี้ยน จะเห็นได้ว่านะครับ เมื่อผม animate หัวแล้ว ค่า rotation ของหัวนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ค่า rotation ของตานั้นยังคงศูนย์เหมือนเดิมนะครับ และนี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถ animate ตาเพิ่มเติมไปได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่ 2 นะครับ คือการ rig แบบข้อต่อ อันดับแรกนะครับให้เราย้าย anchor point ไปตรงจุดที่เราอยากจะให้ Object ของเราเคลื่อนไหว หลังจากนั้นก็ให้มัน parent กันนะครับ จาก children 2 มา children 1 แล้วก็ children 1 ไปที่ parent หลังจากนั้นเราก็ทำการ animate ได้เลยครับ และเทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคเดียวกันกับที่ผมใช้กับเจ้าขาของ 2 ตัวนี้นะครับ เทคนิคการ rig ตัวละครใน After Effects นะครับ ยังมีมากมายหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ plugin นะครับ เข้ามาช่วยการสร้าง Path หรือแม้กระทั่งการใช้ Puppet Tool นะครับ ในการควบคุมการขยับ สุดท้ายนี้นะครับ การเรียนรู้เครื่องมือในการ rig ตัวละครใน After Effects นะครับ เป็นเรื่องที่ง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันนะครับ ในการศึกษา แต่สิ่งที่ยากไปกว่านั้นครับ คือไอเดียของเรา แล้วก็concept art ที่เราอยากจะนำเสนอ และท้ายที่สุดครับ การเข้าใจการขยับของตัวละคร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ